ครับท่านผู้ชมครับยังทราบว่ายังมีโครงการดีๆให้กับประชาชนในการที่มีข้อมูลมีศูนย์ข้อมูลหรือมีศูนย์ร้องเรียนอะไรกับขนส่งยังไงมีช่องทางไหนมั่งครับที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนพวกเราครับท่านครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ ของจังหวัดชุมพรเราผมก็เป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการนะฮะ ว่าด้วยเรื่องการความปลอดภัยด้านการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ ครับ
ผมอยากจะเรียนประชาสัมพันธ์นี้ให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรเป็นหูเป็นตานะฮะช่วยกันดูแลความปลอดภัยในเรื่องของตัวรถเช่นรถมีสภาพล้อล้นออกมาผิดแผกแตกต่างไปจากที่จดทะเบียนนะฮะมีติดตั้งไฟกระพริบเป็นดิสโก้เทคหรืออะไรต่างๆนะฮะ
ครับ
อันนี้นะฮะหรือต่อเติมรถขึ้นมาลักษณะที่ว่าไม่ได้รับอนุญาตท่านสามารถแจ้งมาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะฮะ หนึ่งห้าแปดสี่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับอันนี้นะฮะพอเจ้าหน้าที่รับสายเสร็จแล้วเขาก็จะสอบถามข้อมูลรายละเอียดนะฮะท่านแจ้งเบอร์โทรไว้แจ้งเลขที่บัญชีไว้คดีถึงสิ้นสุดท่านอาจจะได้ตังค่าขนมนะฮะในข้อหาความผิดนั้นๆนะฮะเป็นรางวัล ในการทำความดีอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเรามารณรงค์การผู้กระทำความผิดเขาก็ต้องยอมรับผิดนะครับพอโดนเรียกมาปรับคดีสิ้นสุดนะครับผู้แจ้งจะได้รับเงินรางวัลนำจับตรงส่วนนั้นนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ ตรงนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะกฎหมายเราแบ่งเป็นสองพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติรถยนต์กับพระราชบัญญัติขนส่ง
ครับ
ถ้ากรณีท่านพบเห็นรถโดยสารหรือรถบรรทุกนะฮะ ขับรถในลักษณะหวาดเสียวหรือวิ่งใช้ความเร็วเออใช้ความเร็วเรามี
มีจี
ข้อกฎหมายเรากำหนดอยู่แล้วนะฮะท่านสามารถแจ้งร้องเรียนมาที่
พีเอส
หนึ่งห้าแปดสี่เหมือนกันนะครับ
อ๋อครับ
เก็บค่าโดยสารเกินราคาหรืออะไรเกี่ยวกับรถสาธารณะนี่เราเปิดรับเรื่องร้องเรียนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านจะแจ้งมามีเจ้าหน้าที่รับสายท่านนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยและเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับท่านนะครับ
เป็นเป็นภาพครับเป็นภาพเราเราจะมีช่องทางของในหน้า Facebook ของสำนักงานขนส่งจังหวัดชุมพรครับ
อ๋อมีมี Facebook
ครับอ่า inbox ได้เลยครับนะครับ
อ๋อ เข้าไป Facebook ชื่ออะไรครับ
อ่าเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กสำนักงานขนส่งจังหวัดชุมพรเลยครับ
อ๋อครับผม
นะครับเราพิมพ์พิมพ์หน้าหน้าหน้าเฟซขึ้นมานะครับว่าสำนักงานขนส่งชุมพรก็ก็จะขึ้นให้เลยครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะมีช่องทางในการแชทแล้วก็ส่งมานะครับนะนอกเหนือจากที่โทรหนึ่งห้าแปดสี่เหมือนที่ท่านขนส่งจังหวัดบอกไปแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
ช่องทางนั้นก็สะดวกครับผม
แล้วส่งข้อมูลมาให้เรานะฮะ
อ๋อครับผม
เราติดตามผู้กระทำความผิดเมื่อดำเนินการลงโทษนะครับ
อ๋อครับผม
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นช่องทางดีๆสำหรับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทำทาทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนชาวพี่น้องจังหวัดชุมพรและทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะการขับรถยนต์การตกแต่งรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะขอให้อยู่ในกฎระเบียบของขนส่งก็แล้วกันนะครับอยากให้ทุกท่านขับรถด้วยความปลอดภัยและปลอดภัยผู้อื่นด้วยนะฮะทั้งผู้ที่พบเห็นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ขนส่ง ชุมพรเรามีให้กับผู้ ขับขี่รถยนต์และผู้มีรถยนต์ครอบครองทั้งหมดนะครับ